โอ้อันนี้ทับสามนี่ เอฟเฟกต์ก็เท่มาก ฮึบ ฮึบ ฮึบเออ เราต้องสามัคคีกันให้มากนะ ผมห้าวครับผมเลยวิ่งเข้าไปต่อยแบบไม่คิดชีวิต
ลูกค้าใหม่
เล่นตั้งแต่พ่อไปซื้อกับข้าว
ซื้อสินค้าอะไรก็ส่งฟรี
กินข้าวเสร็จก็เล่นต่อ เล่น
โอเคได้กันชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผู้ประสบเหตุซื้อแซมด้วย
ลืมกดกระหล่ำให้พ่อด้วย
เอ๊ะ ถ้าเลื่อนตัวทำคลิปให้ลง